ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำวันที่ 16 มกราคมพุทธศักราช 2566 จนถึงสิ้นเดือนเลยก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับดาวไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนกระทบกับดาวอะไรคู่มิตรคู่ธาตุคู่ศัตรูอะไรก็ว่ากันไปนะก็เป็นเรื่องของการบอกเหตุไปนะครับทีนี้เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีเมษนะครับจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอังคารนะจะมีอยู่2เดือนนะในราศีเมษเราจะเรียกว่าตนุนะครับอะไรที่เกี่ยวกับตัวเราไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับส่วนในราศีพิจิกก็จะเป็นอีกภพเรือนหนึ่งเขาเรียกภพมรณะมรณะก็แปลว่าต่างถิ่นแดนไกลความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังหรือความไม่ได้ดังใจหรือเสียอารมณ์เสียความรู้สึกแน่นอนนะครับตนุรักของเรานะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับยกจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ยาวนานเลยไปจนถึงวันที่12มีนานั่นหมายถึงว่าชาวราศีเมษจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินการทองจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอันนี้คือข้อดีนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องการเงินการทองสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้ในช่วงของเดือนนี้นะครับให้คุณกับดวงชะตาอย่างยิ่งนะครับอีกภพเรือนหนึ่งสำหรับท่านที่มีดาวนะครับพระอังคารปีนี้เป็นการกินีจรนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะไปกระดุมพระแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากในเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้ในลักษณะต่างๆถ้าเป็นการกินีเราก็จะร้อนๆเกี่ยวเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับเพราะว่ามรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเป็นสาเหตุเราก็จะมีปัญหาได้ก็นะครับคอยสังเกตตัวเองถ้าช่วงนี้เงินเข้าดีปังก็ถือว่าเอาละพระอังคารให้คุณแต่นะครับถ้ามันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหรือมีปัญหาก็ให้สันนิษฐานได้เลยว่าดาวพระอังคารนะครับนะให้โทษอาจจะเป็นการกินีจรเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ชาวราศีเมษรวยๆเฮงๆปังๆเรื่องของการเงินการทองกันเลยทีเดียวนะครับ การเงินการทองของคุณจะเกิดจากการเสาะแสวงหานะช่องทางในการหาเงินในลักษณะต่างๆ นารัตมุนีนะครับเดินทางรอบโลกเดินทาง ทั่วจักรวาลนั่นหมายถึงว่าอะไรนะครับที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยสนับสนุนทำให้คุณมีรายได้การเงินการทองขอให้คุณเข้าไปลองเรียนรู้ไปเข้าไปศึกษานะครับและจะทำให้คุณเองเนี่ยมีรายได้ที่มันมากขึ้นมากกว่า1อย่างเราก็ลองดูนะครับนะความรู้เรามีมากมายเลยนะครับในออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นู่นนี่นั่นนะครับลองศึกษาดูครับนะครับเพราะว่าไพ่นารัตมุนีเนี่ยเป็นไพ่ที่เสาะแสวงหานะความเจริญก้าวหน้าเดินไปแล้วเดินไปอย่างมีความสุขด้วยนะนารายนารายเนี่ยท่านจะพูดอย่างนี้นะแล้วท่านก็เล่นดนตรีแล้วท่านก็เดินไปนะก็มีความสุขกับการพัฒนาเรื่องของการเงินการทองในลักษณะต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะก็ขอให้เรียนรู้นะครับพัฒนาช่องทางในการหาเงินหาทองนะครับก็จะให้คุณกับดวงชะตานะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง นะครับดาวพระอาทิตย์เองนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นะเรือนปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับในลักษณะต่างๆรวมทั้งสินค้ารวมทั้งผลิตภัณฑ์รวมทั้งความชื่นอกชื่นใจนะครับตอนนี้ไปสถิตนะครับได้ตำแหน่งดีเยี่ยมเลยนะครับในราศีมังกรตั้งแต่วันที่15ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตี 4:38 นะครับมีดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์สำหรับชาวประเภทสัตว์สี่เท้านะครับก็คือราศีเมษเขาเรียกปัสสาวะเกณฑ์นะครับเขาเรียกว่าเกณฑ์ เนี้ยส่งผลให้ชาวราศีเมษนะครับเป็นคนที่มีไอเดียมีจินตนาการมีการริเริ่มจะขยายสาขามีการริเริ่มที่จะทำให้พัฒนาบริษัทหรือองค์กรของเราให้เจริญก้าวหน้านะครับอันนี้ถือว่าดีงามและดาวพระอาทิตย์เองนะครับอยู่ในภพที่10นะเขาเรียกว่าจุดจอมฟ้าส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับมีศักยภาพสามารถติดต่อกับคนที่มีศักยภาพได้ในลักษณะต่างๆอาจจะเป็นเจ้าของโรงงานอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเราก็สามารถที่จะนะครับเข้าไปพูดไปคุยเข้าไปเจรจาในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดีนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้ชาวราศีเมษเนี่ยประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับแบบปังบุริเยกันเลยทีเดียวนะครับได้ไพ่นะครับปารสุรามนะไพ่นี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ นะครับท่านเป็นพระนารายณ์อวตารลงมานะฮะแต่ปางนี้เป็นปางไม่ค่อยดีของท่านนะครับก็คือไพ่นี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าการยึดถืออำนาจนะครับหน้าที่ นะครับหรือตามใจตัวเองอ่ะอยากทำอะไรยังไงไม่ฟังใครเลย นะอันนี้จะทำให้การงานของคุณเนี่ยเสียหายให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็จะมาเตือนเกี่ยวเรื่องของคนที่ค่อนข้างที่จะใช้มุมมองความคิดของตัวเองเป็นหลัก นะอาจจะทำให้บริษัทนะครับหรือหน้าที่การงานของเราบกพร่องได้นะต้องระมัดระวังและไพ่ใบนี้เป็นไพ่ทิฏฐิด้วย นะครับเป็นไพ่ทิฏฐิเป็นไพ่มานะเป็นไพ่ถือตัวถือตนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพนะครับเพราะท่านเองเนี่ยเกิดในวรรณะพราหมณ์ นะครับแล้วมีความรู้สึกว่าวรรณะนะครับกษัตริย์เนี่ยเอาเปรียบนะครับก็เลยฆ่านะครับวรรณะกษัตริย์หมดเลยทั่วโลกเลยไม่เหลือเลยนะครับนะด้วยความที่ท่านเนี่ยหลงผิดคิดผิดนะครับในลักษณะต่างๆใครห้ามปรามอะไรยังไงก็นะครับไม่เชื่อไม่ฟังก็เปรียบเสมือนหน้าที่การงานของเราเองเนี่ยบางครั้งลูกน้องนะครับมาพูดมาเตือนนู่นนี่นั่นว่ามันอาจจะเกิดความเสียหายเกี่ยวเรื่องของระบบงานการงานนะครับเราก็ไม่เชื่อไม่ฟังอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะถ้าเกิดเราทำตรงข้ามนะครับกับไพ่ใบนี้เราจะเกิดความเจริญก้าวหน้านะเพราะดาวพระอาทิตย์เราเนี่ยได้ตำแหน่งดีแล้วได้ตำแหน่งถึงองค์เกณฑ์เลยแสดงว่าเราเองจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ให้ลดทิฏฐิมานะถือตัวถือตนคิดว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวนะให้ลดตรงนี้แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุน นะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมนะครับคนหมู่มากนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเราจะเรียกว่าภพอรินะครับที่แปลว่าอุปสรรค นะครับการพัฒนาตนถ้าในมุมดีเขาเรียกว่าพัฒนาตนถ้าในมุมเสียเนี่ยก็แปลว่าอุปสรรคต่างๆนะครับ เอาละนะครับดาวพระพุธที่อยู่ในภพสหชะเนี่ยนะเขาเรียกว่าสหชะมาอยู่ในเรือนของสุภะนะครับอันนี้เขาเรียกว่าถูกกันตรงกันนะภพเรือนเขาเล็งกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็ส่งผลให้เราเองเนี่ยมีชื่อเสียง นะมีมิตรดีมีกัลยาณมิตรนะครับสามารถหาผลประโยชน์จากสังคมหรือคนหมู่มากได้อย่างดีเยี่ยมอันนี้ถือว่าดีแต่สำหรับท่านที่มีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกิณีระมัดระวังหน่อยในเรื่องของความขัดแย้งเหตุผลเพราะดาวเจ้าเรือนอรินะครับไปอยู่ในภพของสุภาก็แสดงว่าเราเนี่ยขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเราขัดแย้งในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคตินะครับแล้วก็เวลาทำอะไรยังไงจะขาดที่พึ่ง นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวนิดนึงนะหรือบางคนเนี่ยถ้าแย่ๆหน่อยก็ถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกเพื่อนร่วมงานไม่หวังดีนะถ้าเป็นกาลกิณีจะออกประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นทักษะที่ดีก็เฮงได้รับผลที่ดีจากสังคมหรือคนหมู่มากเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะ เรามาดูซินะครับได้ไพ่นะครับอินทรานะก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าเรามองในมุมดีนะครับเขาเรียกว่าสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของสุภะเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าให้ฉกฉวยโอกาสทำบางสิ่งบางอย่างก่อนคนอื่นเขานะถ้าเราเห็นว่าเอาละนะธุรกิจอะไรยังไงที่มันดูแล้วมันมีกระแสที่มันจะแบบโอเคเนี่ยเราก็นะครับรีบลงมือทำก่อนคนอื่นเขานะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชิงไหวพิงพริบนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าเอาละนะครับถ้ามีโอกาสเราต้องลุยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในเงื่อนไขของหลักนะครับการตลาดที่ถูกต้องด้วยนะไม่ใช่แบบว่าโหเน้น เน้นแบบไปวัดดวงเอาเลยอย่างนั้นไม่ใช่นะครับมันก็ต้องอยู่ในหลักเกณฑ์นะดำเนินการอะไรของเรียบร้อยแล้วอยู่แค่ว่าช่วงเวลาจะดำเนินการตอนไหนนะครับไพ่ก็บอกว่าให้รีบทำนะครับแล้วเราเองเนี่ยจะเป็นผู้นำของการตลาดในลักษณะต่างๆเนาะถ้าเรามีไอเดียจินตนาการที่มันดีแล้วเนี่ยนะครับมันก็สามารถให้คุณกับดวงชะตาไพ่ก็จะมาเตือนลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งที่มาจากเจ้าเรือนนะครับอริไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยเขาเรียกว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่ค้างคาใจกับผู้หลักผู้ใหญ่พยายามจบให้เร็วพยายามเคลียร์จะไปขอโทษไปขอขมาหรือจะอะไรหรือปรับความเข้าใจได้หมดเลยนะเพราะอรินอกจากคำว่าอุปสรรคแล้วยังหมายถึงการพัฒนาตนก็ได้นะหรือการปรับความเข้าใจก็ได้แล้วในเมื่อเรามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะแล้วไพ่ได้ไพ่อินทาก็แสดงว่าเราเองจะต้องรีบเข้าไปสะสาง นะครับรีบเข้าไปเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เคืองกันนะพยายามจบให้เร็วนะครับแล้วก็สามารถเคลียร์จิตเคลียร์ใจกันได้นะครับแล้วก็กลับมาร่วมงานกันได้อย่างปกตินะครับไพ่ก็มาบอกประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเองนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพเบื้องหลังนะ ภพแดนไกลนะครับเขาเรียกว่าภพวินาศนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าภพดาวความสำเร็จนะเขาเรียกว่าสุภะนะแน่นอนครับชาวราศีเมษเนี่ยครับตอนที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพวินาศเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะทำงานเป็นแบ็คเบื้องหลังเนี่ยเขาเรียกว่าสุภะแปลว่าอุปถัมภ์ค้ำจูนเอาอุปถัมภ์ค้ำจูนกับเบื้องหลังก็แสดงว่าเราทำอะไรเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะของที่ปรึกษานะครับทำอะไรไม่ออกแนวชงชางนะทำอะไรอยู่ในขั้นตอนนะครับแล้วก็พยายามซุ่มเงียบไว้จะให้คุณกับดวงชะตานะบางทีคิดทำโปรเจกต์อะไรนู่นนี่นั่นนะครับบางทีมีคู่แข่งเยอะไงถ้าเกิดว่าเรากระโตกกระตากมันก็อาจจะทำให้เสียหายในลักษณะต่างๆได้ก็พยายามทำอะไรที่แบบว่านะครับอยู่เป็นเบื้องหลังแบ็คดีกว่าจะให้คุณนะครับส่วนดาวพฤหัสที่เป็นเกษตรอันนี้ดีอยู่แล้วนะเขาเรียกว่าแคล้วคลาดนะครับถ้าเราไม่ประมาทเองไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราประมาทเองมันก็ช่วยไม่ได้นะครับนะอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่วามนานะเป็นไพ่ปามาสคนดูถูกคนไม่ให้โอกาสคน นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะเวลาทำงานนะครับหรือเวลาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเวลาตัดสินหรือสัมภาษณ์งานหรืออะไรประมาณนี้อย่ามองแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับให้ดู ในเรื่องของความสามารถด้วยบางคนเนี่ยยึดที่วุฒิการศึกษาอย่างเดียวนะจบสูงจบนอกจบอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมาว่าเขาจะมีความชำนาญการนะครับบางคนที่เขามีประสบการณ์เขาอาจจะแบบไม่ได้มีในเรื่องของวุฒิเนาะแต่เขามีประสบการณ์แล้วเขาก็เป็นคนเก่งเนี่ยเราก็ต้องเปิดโอกาสด้วยเพราะไพ่ใบนี้นะครับเขาเรียกว่าเสียหายเกิดจากความประมาทหรือเกิดจากความย่ามใจ ในลักษณะต่างๆอาจจะทำให้เราเสียโอกาสในลักษณะต่างๆไปได้นะครับก็ไพ่มาเตือนในลักษณะเอาละให้ดูคนที่ความสามารถละกันนะครับอย่าไปปรามาสคนอย่าคิดว่าเขาทำไม่ได้เห็นบุคลิกลักษณะเห็นวุฒิการศึกษาหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็จะคิดว่าเขาเป็นคนไม่เก่งไม่มีศักยภาพคุณคิดผิดนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าให้เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับนะเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับการเงินโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับคู่ครองเลยนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้เดินดีมากนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตอยู่ในราศีกุมนะครับตั้งแต่วันที่นะครับ25จนถึงวันที่31นะครับเวลา 10:38 น.เขาเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนลาภะเป็นคนที่โชคดีนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นคนที่มีโอกาสในลักษณะต่างๆการเงินงอกเงยนะก็มีการพัฒนาเกี่ยวเรื่องของช่องทางในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆก็ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะตัวเองวิ่งไปหาเงินดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ในเรือนลาภะนะครับก็แสดงว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอันนี้ยินดีด้วยนะครับสำหรับอีกเรือนนึงเป็นเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองของเราเองก็ไปสถิตอยู่ในเรือนของลาภะนะครับแสดงว่าเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก นะครับมีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเยอะแสดงว่าเราเองก็อาจจะมีดีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ตอบโจทย์ความต้องการของเขานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนในลักษณะของความรักช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เนื้อหอมนิดนึงเพราะเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตานีไปลาภะเนี่ยนะก็จะมีคนมาขายขนมจีบค่อนข้างจะเยอะนะแล้วจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะสำหรับคนที่พื้นดวงเดิมเนี่ยนะครับแฟนเป็นคนที่ support ดูแลตลอดเวลาดาวพระศุกร์ย้ายเข้ามาอย่างนี้นะก็อาจจะได้โบนัสแฟนก็อาจจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของที่ถูกอกถูกใจอาจจะให้เงินให้ทองนู่นนี่นั่นนะแต่สำหรับคนที่แพ้ทางนะครับคู่ครองอยู่เป็นประจำนะก็อาจจะเสียได้เช่นกันนะก็ให้ระมัดระวังนะครับเพราะพื้นดวงแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับทีเนี้ยบางคนได้บางคนเสียนะครับก็คอยพิจารณาเอานะครับเอาละดูกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับจะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงให้ชาวราศีเมษประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินประสบผลสำเร็จเรื่องของความรักนะครับอย่างดีเยี่ยมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับได้ไพ่นะครับนะ ชัยตัญญามหาปาผู้เขาเรียกว่าไพ่ไม่แยแส นะเอาละส่วนหนึ่งนะครับไพ่นี้นะถ้าเรามองในแง่ที่ มองในแง่ที่ดี นะการที่ของเราเองนะฮะ จะหาเงินหาทองหารายได้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้ว เราไม่เกี่ยงงานนะงานอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายทำไปเลยเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหน็ดไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหนื่อยนะครับลุยไปเลยเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แบบไม่แยแสอะไรทั้งสิ้นนะครับอะไรที่ทำให้ได้เงินได้ทองเราลุยเข้าไปนะเราก็จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของรายได้การเงินการทองแต่อย่าผิดกฎหมายเท่านั้นเองนะครับเราก็หาไปพัฒนาไปช่องทางไปอะไรไปอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าอายทำกินนะอะไรประมาณนี้จะทำให้ประสบผลสำเร็จนะแต่ถ้าเกิดมองในแง่เสีย นะครับถ้ามีท่านใดมีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีนะครับแปลว่าเราเองเนี่ยนะครับไม่สนใจเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะเหมือนกับเราเองเนี่ยนะครับมองเห็นงานแล้วมีความรู้สึกผลตอบแทนเนี่ยมันน้อยฉันไม่เอาหรอกฉันไม่ทำนะก็คือไม่แยแสไม่อะไรเลยนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสนะครับที่ดีที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตได้บางทีเขามาดีลงานกับเราเราเห็นว่าโครงการนี้มันเล็ก มันแบบไม่คุ้มค่าเหนื่อยมันไม่นู่นนี่นั่นเขาปฏิเสธเขาไปอะไรประมาณนี้นะหารู้ไหมว่าในอนาคตนะครับเขาอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาให้เรานะทำให้เราเองเนี่ยลืมตาอ้าปากได้แต่เราปฏิเสธไปแล้วไงนะครับเพราะว่าด้วยความที่เรานะครับไม่สนใจไม่แยแส อะไรประมาณนี้นะก็มันจะมี2มุมนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความรักถ้าเป็นในเรื่องของความรักในมุมที่ดีเราอย่าไปสนใจอดีตนะครับเขาจะเป็นอะไรในอดีตไม่รู้อะแต่ถ้าณปัจจุบันนะเป็นแฟนกันก็พยายามเติมความหวานให้กันมีความเข้าอกเข้าใจกันอดีตเขาจะเป็นยังไงไม่ต้องไปรื้อฟื้นนะไม่ต้องไปฟื้นไฟ หาตะเข็บอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะนั่นคือไพ่ไม่แยแสไม่สนใจอดีตเขานะเราก็จะมีความสุขแต่ถ้ามองในมุมเสียนะครับคือไพ่นี้นะครับเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่า คือเราเองเนี่ยไม่ใส่ใจนะครับไม่ห่วงใย นะครับไม่ดูแลนะครับมันก็เลยจะทำให้นะครับสูญเสียในเรื่องของความรักนู่นนี่นั่นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็บางครั้งนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับเป็นไพ่ที่ก็ต้องบอกว่า ไม่เอาอะไรเลย นะมันก็เลยทำให้คู่ครองของเราหรืออะไรเนี่ยบางทีเขาฝากความหวังอนาคตอะไรกันไว้ก็ไม่ได้นะเหมือนกับคนไม่มีอนาคตอ่ะนะก็เลยต้องแยกย้ายกันไปนะก็พยายามทำตัวให้เรามีคุณค่า นะครับมันถึงจะกลายเป็นจุดที่ให้คุณกับเราเนาะอะไรประมาณนี้เพราะไพ่ใบนี้บอกตรงๆเป็นไพ่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นอ่ะใครจะเป็นอะไรยังไงไม่รู้อ่ะนะครับนะก็เลยมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีปัญหากันได้เลิกลากันได้นะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เองเนี่ยเป็นเกษตรตาอยู่แล้วอันนี้ถือว่าให้คุณนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเกษตรตาธิบดีก็คือเราทำงานเนี่ยมั่นคงและมีเกณฑ์ที่จะได้งานที่เป็นโปรเจกต์ยาวๆนะครับนะทำกันทีนึงก็อยู่กันเป็นปีๆเลยอะไรประมาณนี้ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่ช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของ บุตรหลานลูกหลานแวะเวียนเข้ามาหาเราหน่อยมาขอคำปรึกษาหรือร่วมงานกับบุตรหลานเพราะไปกลุ่มการที่จะมาจากเจ้าเรือนปุตตะนะครับและเป็นคู่ทาสกันลักษณะประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็นะครับจะเป็นคนที่รู้สึก คุ้นเคยนะครับหรือทำงานด้วยแล้วก็มีความสุขนะก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับจะเสริมเกี่ยวเรื่องของการงานให้ชาวราศีเมษนะครับปังบุริเยนะครับยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซินะได้ไพ่นะครับนะพระมหากาลีนะครับคือไพ่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่สะสางนะ สะสางเคลียร์ปัญหาต่างๆนะปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามานู่นนี่นั่นที่เรารู้สึกว่าเราไม่ happy ก็ต้องมีการ จัดระบบกันใหม่นู่นนี่นั่นกันใหม่นะครับเพื่อว่า ให้มันดีขึ้นนะครับในลักษณะต่างๆและไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยทนนะครับกับปัญหาซ้ำๆซากๆปัญหา ที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าพระนางเองเนี่ยนะครับถึงขั้นที่ลงไม้ลงมือแล้วนะครับนะแล้วก็ เวลามีปัญหานู่นนี่นั่นบางครั้งมันก็อาจจะเตลิดได้เหมือนกันนะเพราะว่าท่านเนี่ยกินเลือดมันไปเยอะท่านเลยคลั่งนะครับนั่นก็หมายถึงว่าปัญหาในเรื่องงานนู่นนี่นั่นนะบางทีมันเก็บมานานนู่นนี่มันก็ถึงเวลาที่มันจะสะสางเรียกมาเคลียร์กันเนี่ยไพ่ใบนี้ก็น่าจะเป็นในลักษณะปรับ ทัศนคติในลักษณะต่างๆออกแนวแบบ hardcore นิดนึงนะก็คือหวังผลน่ะว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดนะถ้ามันไม่ได้ยังไงก็ต้องให้เขาไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมอะไรใหม่อะไรประมาณนี้เพราะไพ่ใบนี้ไม่ยอมแล้วนะครับนะกับเรื่องบางเรื่องบางทีมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องขององค์กรบริษัทนะครับเกี่ยวเรื่องของศักยภาพของบุคลากรเรื่องของวินัยเรื่องของหน้าที่อะไรบางอย่างบางทีมันมีปัญหาแล้วเก็บมานานเนี่ยไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าตะบะแตกแล้วก็เลยต้องคุยต้องเคลียร์นะถ้าดีก็จบถ้าไม่ดีก็แตกหักกันนะไพ่ใบนี้นะก็นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเรียกลูกน้องมาคุยหรืออะไรยังไงก็อยู่ในหลักของเหตุผลและอยู่ในเรื่องของกฎแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานอันนี้ดีอยู่แล้วนะแต่ดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะครับเนี่ยก็มาสะสางกันว่ามันเป็นยังไงนะครับถึงจะการงานเราถึงจะดีนะก็คือให้มันตอบโจทย์นะครับหน้าที่ของเราเป็นอะไรยังไงทำให้มันชัดเจนนะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะดาวพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จนะครับลาภะกุมรักอันนี้ดีอยู่แล้ว ตามความหมายเลยนะลาภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนานู่นนี่นั่นนะครับอะไรก็ว่ากันไปมาทับลัคนาก็ส่งผลให้ชาวราศีเมษเป็นคนที่โชคดีนะครับในลักษณะต่างๆถ้าไม่เป็นกาลกิณีถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะจะเป็นที่ต้องการของคนอื่นนะครับนะเรามีความสามารถเรามีศักยภาพพิเศษใครเห็นใครชอบใครเห็นใครเอ็นดูเพราะอะไรเพราะว่าราภะแปลว่าสิ่งที่ปรารถนาได้สิ่งที่ปรารถนามาถึงตัวเนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีการประสบความสำเร็จอย่างดีแต่ถ้าเป็นกาลกิณีส่วนใหญ่จะเอาแต่ใจตัวเองก็ให้ระมัดระวังแค่นั้นเองก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่ Lord Governance ก็คือทำความเข้าใจกันแหละทุกเรื่องนะครับนะทำความเข้าใจมีการเรียนรู้กันนู่นนี่นั่นนะครับท่านนั่งทำหน้าแล้วก็สั่งการนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะก็คือมีการบริหารเกี่ยวเรื่องของช่องทางในการหาเงินหาทองแล้วก็เรียกบุตรบริวารหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับมาดูทิศทางแนวทางของเรามีการปฏิบัติอะไรยังไงนะก็เหมือนประชุมอ่ะประชุมบ่อยๆโชคลาภมันถึงจะเกิดขึ้นนะเช่นเอาละมีเหตุการณ์นี้เข้ามาก็เรียกประชุมมีเหตุการณ์นู้นขึ้นมาก็เรียกประชุมนะเพื่อให้ยอดมันดีขึ้นเพื่อให้องค์กรบริษัทของเราเติบโตนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทาโรต์สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์นะครับเดี๋ยววันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบหรือสนใจเกี่ยวรูปภาพมงคลนะครับไปเสริมฮวงจุ้ยหรือรูปภาพไปตกแต่งบ้านในลักษณะต่างๆเนาะก็จะมีร้านต้นทองแกลเลอรี่นะครับที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะขอบพระคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์นะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ